ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าว
ใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาว พี อาร์ ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาว พี อาร์ ศาลปกครอง รายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ สำหรับวันนี้เราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์กิจกรรมของศาลปกครองที่น่าสนใจมาฝากกันดังนี้ค่ะ สำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรีขอเชิญผู้สนใจเข้าร่วมโครงการเสริมสร้างธรรมาภิบาลสู่สังคมของสำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรีประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่งค่ะ ซึ่งจะมีการบรรยายในหัวข้อความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยนายเชี่ยวชาญสุขช่วยอธิบดีศาลปกครองสุพรรณบุรี และนายปริญญาสวัสดิ์ดวงตุลาการศาลปกครองสุพรรณบุรีค่ะ โดยจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ผ่านระบบ Cisco WebEx Meetings และ Facebook Live ของสำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรีค่ะ ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดการลงทะเบียนได้ที่ Facebook ของสำนักงานศาลปกครองสุพรรณบุรี หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม ห้า สี่ สาม สอง สาม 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 ต่อ สอง สอง ศูนย์ สาม สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หรือ สอง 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 สาม ค่ะ
มาต่อกันที่กิจกรรมศาลปกครองพบประชาชนออนไลน์ค่ะ สำนักงานศาลปกครองโดยสำนักประชาสัมพันธ์ขอเชิญผู้นำชุมชนทั่วประเทศและประชาชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมศาลปกครองพบประชาชนออนไลน์ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยกิจกรรมดังกล่าวได้รับเกียรติจากนายเอกนัฏจินเสนตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองชั้นต้นประจำศาลปกครองสูงสุดเป็นวิทยากรให้ความรู้ในหัวข้อรู้จักเข้าใจสิทธิทางปกครองปกป้องความเป็นธรรมให้ประชาชนซึ่งแบ่งออกเป็นสองรุ่นโดยรุ่นที่หนึ่งจัดกิจกรรมในวันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาและรุ่นที่สองในวันอังคารที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ผ่านระบบออนไลน์ โปรแกรม Cisco WebEx Meeting ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ของสำนักงานศาลปกครอง และศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ ออคราวค่ะ โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์การเข้าร่วมกิจกรรม จะได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานศาลปกครองด้วยนะคะ ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดการลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ศาลปกครอง ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า ค่ะ
ปิดท้ายสัปดาห์นี้ สำนักงานศาลปกครองขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมการสัมมนาเรื่องการนำกระบวนการไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทมาใช้ในคดีปกครอง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ โดยผู้สนใจสามารถเข้าร่วมการสัมมนาได้ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก สำนักงานศาลปกครอง และระบบสตรีมมิ่งบนศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ ออคลาว ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วิทยาลัยการยุติธรรมทางปกครองโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง สาม หรือสายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า ค่ะ
และก่อนจากกันวันนี้ เรามีสาระน่ารู้เกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ หรืออคลาวมาฝากกันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่ไหนที่จะให้คำตอบได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับศาลปกครอง ที่ไหนที่รวบรวมความรู้ที่หลากหลาย มีสไตล์และทันสมัย ศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ ออคลาว คือคำตอบสำหรับคุณ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการเข้าถึงองค์ความรู้ของศาลปกครอง ผ่านการเรียน ดู รู้ ค้น ด้วยตนเองได้ง่ายๆ ทุกที่ ทุกเวลา และไม่มีค่าใช้จ่ายกับ ออคลาว ภายใน ออคลาว คุณจะได้พบกับ ระบบเรียนออนไลน์ ระบบดูถ่ายทอดสด ระบบสื่อการเรียนรู้ ระบบค้นรายการหนังสือ และระบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ครบทุกองค์ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง สามารถเข้าใช้งานผ่านทางเว็บไซต์ ออคราว ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ทีเอช และแอปพลิเคชัน โดยค้นหาคำว่า อคราว หรือศูนย์การเรียนรู้ได้ทาง Play Store และ App Store ศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ อคราว เพราะกฎหมายปกครองเกี่ยวข้องกับทุกคน